สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผม มื้อนี้มาอยู่สวนเงาะนะครับ สวนเงาะบ้านโนนปะเลานะครับผม อันนี้เพิ่นมารับนะครับ
นอนตลอด
เป็นพ่อค้ามารับ ขึ้นเอาเองเลยนะครับ มาจากไสเนาะครับนี่
เมื่อแต่อำเภอหนองคุณครับ
มาแต่อำเภอหนองคุณ
ครับ
เอาจักโลครับมื้อนี้
มันก็อยากได้หลายอยู่แต่สิเอาได้เท่าใดบ่ทันรู้มื้อนี้
<laughs> แล้วแต่สิเอาได้เนาะครับ
ครับครับครับ
แล้วแต่สิเอาได้ ปีนี้ก็ถือว่าดกดีนะครับบักเงาะเพิ่น
สุกดีอยู่แต่ว่าสุกบ่ทันหมด
มันสุกบ่พร้อมกันเนาะครับ ลางหน่วยก็เป็นเขียวๆอยู่ ลางหน่วยก็แดงๆ ขึ้นเอาแบบนี้เลยนะครับ ก็เอาลงมาแบบนี้ นี่ เต็มอยู่นำพื้น เห็นบ่ท่านผู้ชม กล้องก็บ่อันนี้ปานใด ก็ได้เลือกเอาเนาะครับ
เรียกครับเรียก
เลือกเอา
คัดสุกก่อน สุกบ่สุกก็เก็บทีหลัง
มารับโลเท่าใดเกาะครับ เพิ่นว่า
โลหนึ่งบ่ครับ
ครับ โลละเท่าใด
มันส่งมันก็ส่ง
เพิ่นส่ง
28ให้ขึ้นเองมันก็ลดให้ค่าน้ำมันอยู่
อือ
ค่าน้ำมันอยู่
ครับ
ไปปุ๊บ50ปุ๊บ40อยู่น่ะ
<laughs>
เนี่ยเดินหน้ามีถอยหลังซ้ำขับรถล่ะ
<laughs>
เนี่ย
ลดส่วนให้อยู่ดอกค่าขึ้น
ครับ ก็มีส่วนลดนำ
ครับ จัดให้ ผ่านอย.
รับไปขายอยู่ตลาดใดเนาะพ่อ
ตลาดมื้อนี้คลองถมบ้านขี้เหล็กครับ
บ้านคลองถมบ้านขี้เหล็กนะครับ
วันเสาร์ขี้เหล็กวันจันทร์อำเภอหนองคุณ
วันเสาร์ขี้เหล็ก วันจันทร์อำเภอน้ำขุ่น
แม่น
ขายอยู่อั่นหม้องใดเนาะครับ
ตลาดขี้เหล็กบ่
ครับ อยู่ฝั่งทางใด
อยู่อันออกจากอันหนองแสงไปมันสิอยู่ตรงกับข้างกับปั๊มน้ำมันเพิ่นพอดี
อืม อยู่
เพิ่นเฮ็ดเป็นตลาดคลองถมอยู่หั่น
ครับผม
ครับวันจันทร์ก็อำเภอหนองคุณ
วันจันทร์อำเภอน้ำขุ่น
วันอังคารก็ขี้เหล็กคือเก่า
ขี้เหล็กคือเก่า โอ้
วันพุธก็อำเภอหนองคุณ
ครับ
กลับไปกลับมาอยู่ซั่นล่ะ
ผู้ใดอยากชิมก็ไปอุดหนุนได้นะครับหรือว่ามาอุดหนุนอยู่สวนก็ได้นะครับ
ครับครับ
นี่ หน่วยเต็มเลย หน่วยส่ำนี้เด้อครับผมว่าพอดี
โอ้โห
รสชาติมันสิออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ
ยังบ่แห้งปานใด
มาขึ้นเอาเองเลย
พ่อค้าหลายส่วนมากมันจะสุกบ่ค่อยทันดอกครับ
อืม
พ่อค้ารับหลายซุมื้อ
พ่อค้ามารับหลาย
แม่น
สุกบ่ค่อยทัน
สุกบ่ค่อยทัน ถ้าให้สุกแห้งก็บ่ได้ บ่ทันขาย
ปีนี้เพิ่นว่าสวนอื่นก็บ่ค่อยมี บ่ค่อยออกนะครับ
ปกติอยู่ภูเงินก็หลายเดะซุปีปีนี้บ่ค่อยหลาย
อืม
ปีนี้บ่ครับ
ครับบ่ค่อยเป็นหน่วย ปกติผมก็ไปรับอยู่ภูเงินก็หลายแฮง
อ๋อ
อยู่ภูเงิน คุปีสิหลาย แต่ปีนี้ได้มารับอยู่ทางนี้นะครับผม
แม่น
พ่อค้าบักเงาะมาจักปีแล้วจ้ะนี่ค่ะผลไม้นี่
10กว่าปีแล้วครับ
10กว่าปีแล้วแสดงว่ารู้เบิดเนาะว่าอยู่ไสมีแม่นบ่พ่อ
ครับ รู้หมดครับ
โอ้ทางภูเงินก็ไปรับคือกัน
อยู่ ภูเงินก็ไปบ้านบุก็ไป
ราคาผลไม้ปีนี้ถือว่าเป็นจั่งใดพ่อดีบ่
อ่านอย
ก็ถือว่าบ่ปานใดเพราะว่ามันมีโรคเกี่ยว
<laughs>
อ่า
กับโรคนะครับ
โอ
อ่า
้
โอ้ เกี่ยวกับโรค
ค่าโควิดเนาะจ้ะเนาะ
ค่าโควิด คือฝรั่งนี่แต่ก่อนผมไปรับนี่ โลละ20 บาท
โลละ 20 บาท
บักสีดาเรานี่เนาะทางภูเงินแม่นบ่พ่อ
แม่นครับ ภูเงินครับ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นสิส่งแค่5 บาท6 บาทแค่นั้น
บ่อุ๊ยตกคักเนาะพ่อเนาะ
ตกคัก ธิดา แต่ว่ามีบางงอยังยืนอยู่30ก็มีบางสวนก็ 30บางสวนก็28ครับ
จ้ะ อืม เอาไปนี่ขายง่ายบ่พ่อช่วงโควิดนี่
ยากแน่อยู่
ยากแหน่อยู่
คือจั่งแต่ก่อนบ่มีโควิดนี่ผมจะขายหมด
ถือว่ายากแหน่เลย
วันหนึ่ง200-300 โล
บ่
เดี๋ยวนี้100 โลนี่บางเทื่อก็2 มื้อยังหมด
โอ้ย
อืมน่า
ครับ
<laughs> จ้ะ ก็เป็นกำลังใจให้พ่อค้าคือกันเนาะ
แต่ว่าก็ต้องสู้คือเก่า
จ้าต้องสู้คือเก่า
อาชีพ
ไปขายนำนัดอย่างเดียวบ่พ่อหรือมีแผงประจำบ่ค่ะ อยู่หน้าบ้านบ่
ส่วนมากผมจะไปตามนัด
อืม
แต่ก่อนนั้นอยู่หน้าอำเภอก็เพิ่นบ่ทันเฮ็ดถนนก็ขายอยู่หน้าอำเภอ
จ้า
เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดถนนทางมันก็เกะกะก็เลยบ่ค่อยอยากลง
โอ
ก็ปล่อย้ให้เพิ่นเฮ็ดไปซะก่อน
ขึ้นเอาเองเลยบ่ได้ยากเลย
เก่งบ่
อืม
คุณแม่เจ้าของสวนเพิ่น หิ้วออกมาอีกแล้ว
<chuckles> ไปยกซอยยายไป
อืม
แล้วมันก็
ไปเบิ่งตอนอันนี้
มีสวนลาวก็ดกอยู่ดอกดกดีของเราอยู่
อืม สวนอื่นบ่ปานใดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พาไปเบิ่งอันนั้น
บ่ปานใด
พู้น หิ้วออกมา สามสี่เข่ง
เออของเจ้าหนึ่งบ่ทันได้เต็มสั่งมันก็ ของตานั่นเดี๋ยวแม่เอามาเพิ่นถือไปให้เพิ่น เพิ่นเก็บเอาเอง
โอ้ของเพิ่นเก็บเอาเองต่างหาก <laughs> จ้ะ
แม่รถเพิ่นมาเก็บเอาเองอันนั้นพูดถุงที
เก็บได้เท่าใดเพิ่นก็เอาเท่านั้นบ่แม่อืม
แม่นเพิ่นเก็บ ตามร้อยแล้ว
จ้ะ
คือ150 200จังซี้นะ
จ้ะ
บ่ต้องสั่งค่ะเด้อถ้าสั่งให้เพิ่นขึ้นรถเลย
เพิ่นสิสั่งรอบเดียวเลย
แม่นถ้าสั่งขึ้นรถเทื่อเดียวเลย
จ้ะ ไปเอาเข่งไปให้ตาเก็บซอยตาผู้เพิ่นเป็นพ่อค้าไปลูก <laughs> ของเรา 4-5 ปีเป็นหน่วยให้กินก็ไคอยู่
มันสิยังให้เขาบุ
<laughs> มัน น้ำมันอมน้ำดินอมน้ำ อยากเป็นชาวสวนยามได้ขายผลผลิต <laughs> อยากเป็นชาวนายามขายข้าวเนาะเต้
<laughs>
<laughs>
ยามได้เงิน
ยามได้เงินจ้ะพี่น้องม่วนนำ แต่ว่าก็เพื่อสิได้ก็อู้ลงทุนแล้วก็ ดูแลอย่างดีล่ะอิหยังก็ได้ เออเก็บเลยลูกเก็บซอยตาเลย ได้เลือกเอาบ่พ่อนี่
ก็ น้อยแรงก็บ่ได้เอาครับ
โอ้น้อยแรงบ่เอาเด้อลูกตาว่า
เพราะว่ามัน จะไปใส่กับขายตัวหน่อยนี่
อืม เก็บที่หน่วยมันงามๆใส่เข่ง นี่พี่น้องหน่วยใหญ่ดีอยู่เดะ แต่ว่า
ถ้าอยู่ต้นนี้ใหญ่ดีอยู่
จ้ะ เก็บ บ่แม่นเก็บเทื่อแรกบ่พ่อของต้นนี่
แม่นครับ
จ้ะ <laughs> พ่อนำมาขึ้นเอาเองเลย
เทื่อแรก เฮ็ดเทื่อแรก
หมู่รุ่นน้อยอายุ6 ปีนั่นห่างแน่ล่ะเก็บมื้อนี้ก็เบิดเนาะจ้ะเนาะแม่นบ่
รุ่นน้อยเลยครับ
รุ่นน่ะ จ้ะ
ผมว่าสิหมดไปแล้ว
อืม เพราะว่าแม่ค้ามาหลายเจ้าอยู่
เพราะว่าก็ เก็บมาหลายหลายเรือบรอบแล้ว
จ้ะ
3-4 รอบแล้ว
อ่ะลูกเอาเข่งมาตั้งทางนี้เดี๋ยวแม่เก็บใส่ซอย ม่วนเด้ได้เฮ็ดแนวนี้
ที่
นี่เป็นพวงเลย เป็นพวงใส่เบิดพวงเลยบ่พ่อ หรือแกะออก
ใส่เลยก็ได้ครับ
ใส่เลยก็ได้แล้ว พอได้เอาไปหอยโซ่เนาะ
ปกติคือสุปีมันดกนี่โอ้ยมันเงาะมันแดงงามกว่านี้
จ้า
นี่มันหาบ่ค่อยได้แล้ว
สวนที่เราเคยไปถ่ายก็บ่ค่อยมีเดะ ปีกายที่เคยไปถ่ายปีกายนี่ล่ะ ปีนี้บ่มีหน่วยพี่น้อง
สวนบ่ค่อยฟ้อนก็ยังบ่เป็นเลย ฝากกันไปนี่ใจมาดก
สวนบักเงาะคือกันบ่ครับ
ครับ
พ่อได้รับทุเรียนนำบ่จ้ะ
ทุเรียนก็ รับเป็นบางช่วงครับ
บ่
ช่วงนี้ผมบ่ค่อยอยากรับปานใดทุเรียนมันบ่เต็มที่
โอ้
ขายแล้วลูกค้าก็บ่นนะ
ต้องเอาทุเรียนแก่อีหลีเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเก็บบักเงาะซอยพ่อเพิ่นก่อนพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะลูกเนาะ
ครับ
จ้ะ ออเดอร์แล้วแต่สิเก็บได้เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
บ่ได้ว่าเอา300 400โลได้เท่าใดก็เอาว่าซั่น
ถึงเวลาขายก็ไป
จ้า ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อจ้าคลิปนี้
ครับ
สวัสดีจ้า ขึ้นสูงเลย
เป็นอาศัยได้ส่วนลด
จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อ้าว เจ้าของคลิป
ขอบคุณครับ